สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้ผม มาถอนฟันครั้งที่สองแล้วนะครับ
ถอนฟันตรงไหนคะชี้ให้ดูหน่อยฟันข้างหน้าใช่ไหมกี่ซี่คะ
สองสี่
สองซี่โอเคตอนนี้เราถึงคลินิกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะเราไปกันเลยเนาะ
เราไปกันเลย
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไป Hi. คุณหมอให้มากี่ชิ้นคะ สองชิ้นเลยเหรอเจ็บได้ไหม เจ็บไหมคะไหนลอง เจ็บแล้วค่ะ โอ้ทำไมเลือดออกเยอะจัง